บริษัท Honda ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ทั้งไลน์อัพ Full Hybrid e:HEV และไลน์อัพขุมพลังเทอร์โบ รวมถึง Honda อี เอ็น วัน รถ เอส ยู วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีมาให้สัมผัสที่โซน อี วี รวมทั้งจัดแคมเปญพิเศษพร้อมกันทั้งในงานและโชว์รูมทั่วประเทศ นำโดยแคมเปญ Honda Happy Trade-in เมื่อนำรถ Honda คันเก่ามาขาย และออกรถ Accord อี เอช อี วี ใหม่ หรือ ซี อาร์ วี รับเพิ่มบัตรน้ำมันมูลค่า สี่หมื่น บาท หรือเมื่อนำรถคันเดิมยี่ห้อใดก็ได้มาขาย และออกรถ Accord อี เอช อี วี ใหม่ หรือ ซี อาร์ วี Turbo รับเพิ่มบัตรน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาท หรือเป็นเจ้าของ City Turbo ใหม่ และ City Hatchback Turbo ใหม่ กับแคมเปญ Double Smile Plus ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยลูกค้าสามารถจองรถภายในงานและโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด